สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเจอกันที่เกม Planet Zoo วันนี้เรามาอยู่กับเกม The Sims สี่ แทน จริงๆตอนแรกเราก็อยากจะเล่น Planet Zoo ต่อนะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้ทิ้งซีรีส์โครงการสวนสัตว์ของเรานะ สำหรับ Planet Zoo เดี๋ยวเรามีแผนว่าเราจะไปซื้อ Wetland เพิ่มตามที่บอกไว้ในน่าจะ อี พี ก่อนหน้าหรือไงเนี่ยแหละ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้เนาะ The Sims สี่ มันลดราคา เออ เราก็เลยต้องมาซื้อสักแพ็คหนึ่งก่อน สัก ดี แอล ซี หนึ่ง ซึ่งจริงๆอะเราอะอยากเล่น Werewolf เหมือนกันนะ ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ แล้วก็ High School ที่กำลังจะออกในอนาคตก็อยากเล่น แต่ว่าถ้าออกตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่ลดราคาไง มันก็เลยแบบ มันแพงอะ High School ก็คือแพงมากนะ พันกว่า เพราะเคยซื้อล่าสุดที่แล้ว ครั้งที่แล้วอะเราซื้อ Cottage Living ไปแล้วไง ก็คือราคาเต็ม เพราะว่าอยากเล่นจัดพันกว่าบาท ก็แบบเออ ถ้าต้องซื้อ High School อีกพันกว่าบาทก็นะ ต้องอดทนไปก่อน ดังนั้นในที่นี้นะคะ หลังจากที่มันลดราคา เราก็เลยต้องเลือกมาสัก ดี แอล ซี หนึ่ง เออ ซึ่ง ดี แอล ซี ที่เราเลือกเนี่ยคือเราอยากเล่นมานานแล้วแหละ ไอ้ Strangerville เนี่ย ไอ้เมือง เมืองคนแปลกเนี่ย เออ มันเหมือนมันดูมี story ให้ทำ งั้นเราก็เลยซื้อ ดี แอล ซี ของ Strangerville มา ทำให้ก่อเกิด มินิซีรีส์เมืองคนแปลกขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า story เรื่องนี้มัน มันมีอะไรบ้างละกันเนาะ เนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims สี่ Strangerville นะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองป่วนคนแปลก เมืองที่ดูปกติธรรมดา กับมีความลับซ่อนอยู่ จับตาดูความเปลี่ยนแปลงของเมืองก่อนที่คุณจะขุดคุยเรื่องลึกลับที่ได้ลึก นี้ได้ลึกและลึกลงไปเรื่อยๆ แถลงไขความลับนี้ให้ทั้งโลกได้รับรู้ พร้อมตกหลุมรักมนต์เสน่ห์ที่เมืองนี้มีให้ ทราบแล้วเปลี่ยนนี่อะไร อ๋อ มีอาชีพทหารใหม่ล่าสุดเข้ามานะคะ ที่ซิมของคุณสามารถก้าวขึ้นเป็นจอมพลได้ หรืออาจจะไปในสายงานของผู้ปฏิบัติงานข่าวกรอง เพื่อติดตามข่าวเกี่ยวกับซิมที่น่าสงสัย ซึ่งอาจไม่น่า น่าสงสัยขนาดนั้น ขยิบตาคืออะไรคะ ในเมืองนี้ พยายามอย่างสุดความสามารถด้วยปณิธาน อะไรอะ เรื่องลึกลับแห่งเมืองปลวกชนแบกใหม่ ห้องปฏิบัติการคนได้พูดกับว่าห้องปฏิบัติการถูกสร้างขึ้นทางที่เราควรตอบ ก็คือเราต้องลงไป อ่ะ โอเค เก๋กูด ดังนั้น อันดับแรกนะคะ เราจะไปสร้างตัวละครก่อน แต่เราขอสคริปต์นะ ถ้ารอสร้างก็คือแบบ อ่ะ ซีรีส์นี้ไม่จบพอดีกว่าจะเลือกคน แต่เดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครกันเลยนะครับ นี่นะคะ ก็จะมีเมืองใหม่เพิ่มขึ้นมานี่ เมืองป่วนคนแปลก Strangerville ของเราอันนี้เป็นแมปใหม่นะทุกคน มีอธิบายด้วยว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองป่วนคนแปลก สิ่งเดียวที่แปลกประหลาดไปกว่าผู้คนนั้นคือดอกไม้ ดอกอะไรวะ เมืองป่วนคนแปลกคือเมืองเล็กอันเงียบสงบที่กำลังประสบปัญหาแปลกๆอยู่หนึ่งอย่าง หมู่บ้านแห่งนี้เป็นมิตรมากก็จริง แต่พอตกกลางคืนสิ่งต่างๆก็ดูน่าสนใจมากขึ้น หากคุณต้องการทราบเกี่ยวกับเมืองนี้เพิ่มเติม สามารถไปพบกำลังพลทหารที่กำลังเที่ยวเล่นอยู่ตามบาร์ในพื้นที่หรือนักวิทยาศาสตร์ในหอสมุด และน่าสนใจร้านแถวเรื่อยๆอะไรสักอย่างเนี่ยแหละทุกคน นี่มีห้องปฏิบัติการนะคะ อันนี้ทำไมมันขึ้นแบบนี้เนี่ยคืออะไร ก่อนอื่น เดี๋ยวนะอย่าพึ่ง ดินแดนต้องสงสัย ตึ๊ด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  ทำไมอ่ะ เขาคือใครกัน อ๋อทุกคนเดี๋ยวขอแวะ ตอนนี้เราเล่นเซิร์ฟเดียวกับน้องกะปินะ ถ้าใครยังจำได้หรือใครเคยดูนะคะ ซีรีส์ก่อนหน้า Planet Zoo ถัดไปของ The Sims สี่ คือจะเป็นซีรีส์ของน้องกะปิ ก็คือ Cottage Living นะเอง สร้างฟาร์มของเรา ซึ่งยังไม่ได้สร้างซีซั่นสองต่อเลยตอนนี้ <laughs> มาเล่น Planet Zoo ซะก่อน ดังนั้นเราขอตั้งค่าเกมก่อน มันน่าจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปิดอายุอ่ะ ปิดอายุของซิม เออเนี่ย มีอายุตามปกติซิมที่เล่น ใช่ มีอายุตามปกติซิมที่ไม่ได้เล่น เห็นนะ ทำให้ซิมที่ไม่ได้เล่นมีอายุเพิ่มขึ้นตามปกติ ถ้าปิดใช้งานซิมของคุณจะไม่เปลี่ยนช่วงวัย อ่ะ ถ้างั้นเราจะเอาอันนี้ออก อ่ะ เข้าใจว่าซิมที่เราไม่ได้เล่นมันก็จะอยู่ที่วัยนั้นต่อไปเนาะ อ่ะ เราจะข้าม skip ไปที่สร้างตัวละครค่ะ โอเค มาเรียบร้อยกับน้องอลิสของเรา <laughs> วันนี้เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ดูมีกระเป๋ามุ้งมิ้งน่ารักมากเลย จริงๆตอนแรกก็ว่าจะแต่งตัวด้วยแบบของที่เป็นของแพ็คนี้ที่ได้มาใช่ป่ะ แต่ก็แบบ มันไม่ค่อยน่ารักอะทุกคน ก็เลยแบบอ่ะ แต่งใหม่ก็ได้วะ เออ มีความทรงผมสีฟ้าฮะ มีสะพายกระเป๋าปุ๊กปิ๊กน่ารัก โอเค น้องอลิส Stranger ของเราเป็น Alice in Strangerville นะคะ ไปเลยนะทุกคนพร้อม น้องจะไปลุยในเมืองแปลกอันนี้กัน ก่อนอื่นหาบ้านให้น้องอยู่ก่อนนะ เราจะไม่สร้างบ้านใหม่นะ เพราะเราขี้เกียจ อันนี้หมื่นแปด อันนี้หมื่นสี่ เราจะอยู่ที่นี่แล้วกัน เพราะที่นี่ราคาถูก มีเฟอร์นิเจอร์ มาแล้วทุกคน เมืองป่วนคนแปลก อืม อันนี้เหมือนเราจะอ่านไปแล้วหรือเปล่านะ สิ่งเดียวที่แปลกประหลาดไปกว่าผู้คนนั้นคือดอกไม้ หลังจากย้ายเข้ามาได้สักพักคุณจะเริ่มเข้าใจในคำขวัญของเมืองนี้เอง ชาวเมืองบางกลุ่มจะมีพฤติกรรมชวนสงสัย และในเมืองนี้จะมีทหารและนักวิทยาศาสตร์อยู่เป็นจำนวนมาก ลองถามผู้คนเกี่ยวกับเมืองป่วนคนแปลกดูเผื่อพวกเขาจะช่วยชี้ทางสว่างให้กับสถานการณ์สุดแปลกครั้งนี้ได้ ตกลงจ้ะ แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งนะทุกคน ขอดูบ้านน้องก่อน โคตรเล็กเลยแม่ เฮ้ยมีอะไรอะ อุปกรณ์ดักฟังจ้า แล้วก็มีเตียงเติง พลังงานสี่เองอะทุกคน อันนี้ขอนะ ขอซื้อเตียงให้น้องใหม่เนื่องจากว่าเราอยากให้น้องนอนอย่างสุขสบาย อ่ะทุกคนเรียบร้อยเราซื้อเตียงให้น้องใหม่ น่ารักปุ๊กปิ๊ก เดี๋ยวนะขอดูก่อน ก็คือซีรีส์นี้เราก็จะทำตามปณิธานที่น้องต้องการเนาะสำหรับเรื่องของภาคนี้ เรื่องรู้รอยแห่งมนุษย์ตึ๊ดเป็นผู้อาศัยหน้าใหม่อยู่ อะไรอ่ะ อุปสรรคนะคือเป็นวีรบุรุษแห่งเมืองป่วนคนแปลกในฐานะวีรบุรุษแห่งเมืองคนแปลกคุณจะได้รับจดหมายจากแฟนคลับ รวมถึงสามารถบอกเล่าเรื่องราวการพิชิตต้นตอแห่งโรคติดเชื้อได้
Karoo, Karoo, Karoo.
อื ม มันมีโรคติดเชื้ออะไรเหรอ โอเค อันดับแรกของปณิธานเราจะไปพูดคุยเรื่องเมืองป่วนคนแปลกกับห้าซิม ซื้อของโบราณจากร้านขายของโบราณ แล้วก็ศึกษาประตูที่ล็อกอยู่ในห้องปฏิบัติการลับ อืม มันดูยิ่งใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้โห มันดู มันดูร้อนมากเลยอะประเด็น เราสามารถกดดูได้ไหม โอ้ นี่คือวิวทิวทัศน์นะทุกคน ก็สวยอยู่นะ โอ้ย เป็นแบบดูดิ เอ้ย นี่หรือเปล่าทุกคน ไอเนี่ย อะไรนะ ดอกไม้ ดอกไม้แปลกๆ ไออะไรเนี่ย ใช่ไหม ไปเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ นี่ทุกคน ดูต้นพิลึกพิลั่น ถ่ายรูป มันคืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่เดี๋ยวก่อน แถวบ้านเรามีไหมใกล้ๆ ไม่มี เราจะต้องไปพูดคุยกับคนห้าคน เดี๋ยวขอหา โห มันดู มันดูเหมือนอากาศมันร้อน อ่ะนี่ไงคน เดี๋ยวนะ ให้น้องมาที่นี่
Spa, Kitsune.
อันนี้ เอาเดี๋ยวสิ สิจ๊ะ ไปไหนกันหมด อู้ ตรงนี้ก็ดูเป็นศูนย์กลางนะ น้องมีตรงนี้แล้วกัน น้องยังไม่ต้องการความหิวใดๆทั้งสิ้น น้องอยู่ไหนแล้ว นี่ อ่ะ แล้วกระเป๋าน้อง อ๋อ อันนี้น้องเปลี่ยนเป็นชุดอะไรนะ ชุดหน้าร้อน เพราะตอนนี้น่าจะอากาศร้อนแบบตับแตก ไหนมีใครเดินมาให้น้องคุยบ้าง นี่นะฮะ คนคนนี้ เราไปพูดคุยกับเขานะคะ เรื่อง
Ha.
เมืองป่วนนี่นั้นกัน โอท่าเดินน้อง <laughs> แย่มาก น้องอลิสของเรานะคะ ก็ไปคุยกับคุณ
Davishi Slekum?
นีน่า
Kankuya.
ฉันเห็นนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากสิงสถิตอยู่ที่หอสมุดในท้องที่คุณน่าจะลองไปที่นั่นดูนะ
Shula. Tiffany Frost. Viva
ก็คือเราควรไปที่หอสมุดว่างั้น อืม อันนี้ ใคร
Gaba, Gaba, Pomeray Guas,
Hello,
พอพอเลิกคุย
and Flebo.
เราจะคุยให้ครบห้าคน
Chipo Lava,
ไปแล้ว
Weezer.
คุยเร็วน้องกะปิ เอ้ยไม่ใช่น้องกะปิ
Oh! Samba.
<laughs> เบลอแล้ว
Simona Zero?
น้องอลิส อลิสคุยก่อน
Rebay?
มันแปลกตรงไหนวะเนี่ยเมืองตรงนี้
Maranoi.
เอาจริงอลิสนี่ดูแปลกสุดแล้วนะ <laughs> แม่ง
Ah.
Befte Shoy.
ผิวออร่าไปไหน
Bretno Quinn.
ห้องปฏิบัติการลับในปล่องภูเขานั่นไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกโดยเฉพาะ
Nona Fej, Yasharu. Simba Kapul.
ชั้นบนดินอย่าดื้อดึงที่จะเข้าไปที่นั่น เลย
Panay Vinai.
อือหือ
Venosa Batanabe?
คุณเป็นใคร กำพล
Zapula.
กำลังพลทหาร
Snibara Watanini.
เขาตอบมาแบบ มันต้องไปเลยอะเออ
Lamina Exine.
จากคำตอบเขาคือแบบ แม่งแม่งต้องไปอะเออมาคุยต่อ คนคุยต่อฮะ กำลังพลทหารอีกหนึ่งคนนะฮะ
Davishi Slekum? Kankuya.
สวัสดีค่ะ
Uh-huh.
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเมืองป่วนนี้บ้าง เมืองป่วนคนแปลกเป็นเมืองที่น่ารักเมืองนึง
Shorg.
ฉันหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินในทุกนาทีที่ได้อยู่ที่นี่ ขอแค่อยู่ให้ห่างจากห้องปฏิบัติการลับในปล่องภูเขานั่นก็พอ อ่า แสดงว่าในปล่องแม่งต้องมีอะไรสักอย่างทุกคน แต่ปล่อง อุ๊ย
Lin.
What you are you okay โอเคไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เลสลี่ เฮ้ เลสลี่ ลองคุยกับเลสลี่ มาเร็ว มาเร็ว กับ เอ้ย ไม่ใช่ จะจำเป็นกะปิตลอดเลย อลิสมาเร็ว ให้อลิสมาคุยกับเลสลี่นะคะ สภาพเลสลี่เหมือนเป็นอะไรเนี่ย เลสลี่ฮอลแลนด์
Dodavab Pimba.
อุ๊ย
Uh.
เอิ่ม
<laughs>
เอิ่ม อุ้ย ดูตรงนี้ดิ อะไรอะงามสง่างามสง่า
Shabni Brickna.
เบลล่า อะไรสักอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเรา
What?
อุ้ย ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย พิมพ์อะไรมา มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง อะไรก็ไม่รู้กับภูเขา มานี่ อย่าเพิ่งไป เอ้ย อย่าเพิ่งไปสิ อลิส อลิสไม่ตามไปคุยแล้วอะ <laughs> อลิสบอกไม่อยากคุย <laughs> อลิส อลิสช็อกไปแล้วทุกคน อลิสบอกปล่อยหนูไปเถอะค่ะ ช็อก งั้นเราจะไปหา ยังเหลืออีกสองคนนะทุกคนไปหาก่อน นี่นักวิทยาศาสตร์อีกอะ อ้าย เธอชื่ออะไร โอ้ อ่านไม่ออก เอ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่ง อลิสมาคุยก่อน
Soy Briff.
Parsagop Rebay?
ดูสิเขาจะบอกเราว่าอะไร
<laughs> Mark.
ผู้คนไม่ควรมานั่งกังวลเรื่องห้องปฏิบัติการลับในปล่องภูเขานั่น
Gobi?
พวกเรามีผู้คนระดับสุดยอดที่คอยจัดการเรื่องนี้อยู่แล้วย้ำว่าระดับสุดยอด
<laughs> No beam flurba. Alaku Mafej. Yempel
ต้องมีอะไรแน่ๆ
Sway. Yano Zorp.
หาคนอื่นถามก่อนนะฮะ ไม่เจอคนแบบเมื่อกี้แล้วอะ ที่เขาเดินแปลกๆ อันนั้นคือเขาโดน เขาโดนอะไรสักอย่างปะ มันเลยก็เลยเป็นเยี่ยงนั้น แต่ดูแล้วไม่เห็น ไม่มีแล้วอะทุกคนที่คนที่เขาเป็นเยี่ยงนั้น ไม่มีก็ไม่มี เราไปคุยอีกสักคนอันนี้คน
Wessa Boo Moochie Peachy.
นี้เราคุยยัง
Golarga Exanoy
Monacorp Waslapa.
Dag Dag.
ผู้คนไม่ควรมานั่งกังวลอ่านี้เหมือนเดิมอ่ะครบแล้วนะคะ
Darkened down. Uh, Lenojongi.
เดี๋ยวเราจะไปซื้อของโบราณจากร้านขายของ
Bebene Lovo Boneki.
แต่ก่อนอื่นน้องหิว เราก็จะแวะปิ้ง เห็นมีเตาปิ้งอยู่ตรงนี้นะคะ คือนอกจากจะทำการสืบค้นเรื่องของที่นี่แล้วนั้น น้องก็ต้องใช้ชีวิต <laughs> ไม่งั้นน้องจะตุย มา อลิสมาหาอะไรกินก่อน บอกลา อลิสอยู่ไหนเอ่ย อลิสวิ่งมา
Niara. <laughs>
อ่ะ ระหว่างนี้
Ah, Susul.
มันดู <laughs> ดูควันดำมากเลยทุกคน
Uh, Frene. Huh.
ไหม้ไหมอลิส ถามจริง
Hmm.
ก็ไม่ไหม้นะ
Hmm.
ก็อร่อยอยู่ อืม
Hmm.
เหมือนจะไม่โอเค อ่ะ รู้สึกเหมือนจะไหม้นะ อ่ะ กินไปน้องอลิส กินไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปทำปฏิบัติภารกิจของเรากันต่อ เรามีตังค์อยู่ สี่พัน จะสามารถใช้ชีวิตจนจบกว่าจะจบซีรีส์ได้ไหม สี่พัน ถ้าเราไม่ทำงานเลย กินไปฮะ เบอร์เกอร์ผัก แล้วเก็บไปด้วย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเข้า เก็บเข้ากระเป๋าไว้นะฮะ
Mm.
เผื่อต้องใช้กิน มันอยู่ได้ประมาณ เก้า ชั่วโมง พอได้อยู่ ซื้อของโบราณจากร้านขายของโบราณ ซื้อของโบราณเนาะ จะอยู่ในลานจอดรถคิดค่าซื้อของโบราณเขามีอะไรขายบ้าง ที่มีคลังสินค้าลับ อืม ยังไม่ได้ดูไอ้ดอกนี้เลยขอดูก่อนนะ เขาบอกว่าดอกนี้มัน อ่า ถ่ายรูปได้ ให้น้องมาถ่าย แชะ รูปถ่ายของต้นพิลึกพิลั่นหนึ่งใบได้ถูกเพิ่มลงในช่องเก็บของของซิมแล้ว เอามาทำอะไรเอ่ย รวบรวมหลักฐานแห่งเมืองป่วนคนแปลกสิบห้าชิ้นเพื่อรวมแฟ้มเอกสารลับโดยหลักฐานจะได้จากการตั้งข้อสงสัย ชาวเมืองหรือสำรวจบริเวณห้องปฏิบัติการลับ อืม ก่อนอื่นเราจะไปหา อะไรนะ ไอ้ร้านขายอะไรนั่นน่ะ มันจะอยู่นี่นี่นี่ มานี่ ไปเร็ว วิ่งไม่ได้เหรอ ให้อลิสวิ่งไป โอ้ยน้องปวดฉี่ แต่เดี๋ยวก่อนนะ อย่าพึ่ง
Ranlo Rangoya, Foba Pilpin Minaya,
อ่า คลังสินค้าลับ ยังไม่ได้เนาะ ยังซื้อไม่ได้ มาพูดคุยก่อน แล้วก็ซื้อของโบราณ
Shoot.
คุณน่าจะลองไปที่ห้องปฏิบัติการลับจริงๆนะ
Whiffaloy Vantu.
ฉันได้ยินว่ามีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นที่นั่นด้วย คุณน่าจะผ่านเข้าไปทางประตูหลังได้ ประตูหลังเหรอ มีประตูหลังด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้คือพวกอะไรอ่ะ น่าจะเป็นพวกของตกแต่งปะ นู่นนี่นั่น อืม ซึ่งไม่รู้จะเอามาทำไม ผลต้นพิลึกพิลั่น มาไม่แวะ ปริศนาแห่งเมืองป่วนคนแปลกที่ไม่ควรเปิดเผย เอ้ย มีเครื่องดักฟังด้วยอ่ะ ลองซื้อ สักสองอันเล่นๆ แล้วไงต่อ เอ้ย เมื่อกี้เหมือนมันขึ้นอะไรสักอย่าง
Kruj Calculu.
เขาบอกว่าให้ศึกษาประตูที่ล็อกอยู
Umbik Vantu Whiffaloy Resh Namikuni
่ อ่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปศึกษาประตูที่ล็อกอยู่นะ
Suf.
ทุกคน แต่ก่อนจะศึกษาให้น้องไปฉี่ก่อน มาฮะ อลิส กลับบ้านมา อืม นอนไหม จริงๆก็ยังไม่ดึกมากเลยเนาะ อลิสเรานอนแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเต็มเราจะไปกัน เขาให้ไปศึกษาประตูที่ล็อกอยู่ที่ห้องปฏิบัติการลับ ก็น่าจะไอที่มันอยู่ในปล่องอะ โอเค เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนชุดให้น้องก่อน เปลี่ยนชุด ไป ใส่กระเป๋าพร้อม <laughs> ใส่กระเป๋าพร้อมน่ารัก เราจะเดินทางกันไปที่ นี่ ห้องปฏิบัติการลับนะ ลองไปดู มาแล้ว ห้องปฏิบัติการลับ ไอ้ที่มันอยู่ต่อคำว่าห้องปฏิบัติการลับนี่แม่งคืออะไรวะ มันเป็นสีดำๆอะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทุกคน เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือใน ใน ในปล่องใช่ปะ โอ้โห เออ มันคือในปล่องเว้ย แล้วประเด็นคือน้องเดินทางมาไงก่อน ฮะ อลิส ถามจริงๆ เธอเดินทางมายังไง แล้วก็มีดอกไม้อะไรเต็มไปหมด ถ่ายรูปไม่ได้แล้วด้วย นี่เหรอ ประตู เหมือนมันจะมีทางลงไปข้าง อ๋อนี่ไง เป็นทางลงไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่มัน อย่างวะ แต่มันไม่เห็น มันยังไม่เห็นอ่ะ นี่ให้มาศึกษาประตูนี้นะฮะ ไปเร็วอลิส นี่แบกกระเป๋ากระเป๋าก็คือไม่ได้เหมาะกับการเป็นแบบนักมากู้โลกใดๆทั้งสิ้น <laughs> ไปอลิส เราจะต้องช่วยเมืองนี้ไว้ให้ได้ ไม่รู้เมืองนี้มีอะไรเหมือนกัน อ่ะ สอด ส่องนะฮะ ทำอะไร จด มีการจด จดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
Hmm.
มันมีอะไรหรือ
Hmm.
ศึกษาประตูที่ล็อก ประตูบานนี้ล็อกอยู่ ดูเหมือนว่าจะต้องใช้คีย์การ์ดเข้าไป ในเมืองน่าจะพอมีคนที่รู้วิธีหาคีย์การ์ดอยู่บ้าง ก่อนจะไปลองสำรวจรอบๆห้องปฏิบัติการลับ เพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม เพิ่มบันทึกใหม่ลงในสมุดบันทึกแล้ว อืม โอเค เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยว ปิดก่อน อืม ตอนนี้ปณิธานปณิธานของเราอยู่ที่ อันนี้เราเป็นสายลับส่วนตัวแล้วอะคืออะไรวะ สายลับส่วนตัว มันมีหมดสี่อันนะ ตอนเนี้ย หนึ่งแล้ว แสดงว่ามันต้องเหลืออีกสาม โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้นะ ไม่มีอะไรมากสั้นๆ อี พี หนึ่งมันน่าจะไม่ยาวมากนะ ถ้าเราเล่นตามปณิธานไปเรื่อยๆ คิดว่านะ ถ้างั้นสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปที่น้องอลิสสุดน่ารักของเรา เท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับ อี พี ต่อไปเราจะพาน้องอลิสเนี่ยไปสำรวจหลักฐาน แล้วก็ทำตามปณิธาน อันลำดับที่สองเนี่ยต่อไปเนาะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวน้องอลิส บ๊ายบาย